คุณศักดาวิเชียรศิลป์ ที่ผันตัวเองไปเป็นงูเห่า เพราะลาออกจาก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย ที่ก่อกำเนิดให้เกิดในทางการเมือง แล้วไปอยู่อีกฟากหนึ่ง ใหญ่โตเป็นเสนาบดี ผมคิดว่าการมีตำแหน่งในทางการเมืองก็ดีใจด้วยครับ แต่ว่าได้มาโดยเหตุอันสมควร ถึงจะสมควรยกย่องสรรเสริญ แต่ ได้มาเพราะฆ่าเพื่อน ได้มาเพราะทำลายคนอื่น เหยียบหัวคนอื่น เอาสสพรรคเพื่อไทยไปสนับสนุนอย่างนี้ เป็นการได้มาโดยไม่ชอบ โดยไร้จริยธรรม คุณศักดาวิเชียรศิลป์ให้สัมภาษณ์ว่ามั่นใจภูมิใจไทย ชนะเลือกตั้งซ่อมกาญจนบุรี ประชาชนเทคะแนนให้วิสุดาลูกสาว จากผลงานช่วยชาวบ้านแก้ปัญหา ผมถามว่าผลงานอะไรครับ ท่านเพิ่งเป็นสสสมัยแรก ยังไร้เดียงสาในทางการเมืองมากนักครับ ซ้ำมิหนำยังแฉอีกนะ <laughs> ให้สัมภาษณ์ แฉเพื่อไทยเลือดไหลไม่หยุด เตรียมออกอีกเพียบ ยกเครื่องใหม่ไม่ไหว เหตุพังแล้ว พังแล้ว เครื่องเก่าพังแล้ว อะไรทำนองนั้นครับ ผมฟังแล้วน่าสงสาร พรรคเพื่อไทยเขาประกาศศักดา <laughs> ยกเครื่องประเทศไทย ยกเครื่องเพื่อไทยไปหยกหยก อย่างยิ่งใหญ่ จะกลับมาใหม่ครับ ไม่ต่ำกว่า200เสียงอย่างแน่นอน ความคิดของงูเห่าย่อมเป็นงูเห่าครับเสียเงินเสียทองในการเลือกตั้งมากมาย คนเมืองกาญจนบุรีเขต4บ่อพลอยเลาขวัญ ห้วยกระเจาและหนองปลือจะสั่งสอน จะนำงูเห่ามาผัดเผ็ดใส่ใบกะเพราครับ อย่างแน่นอน วันที่19ตุลาคมที่จะถึงนี้ ประชาชนคนเมืองกาญจะสั่งสอน นักการเมืองสัญจรเป็นงูเห่า ผัดเผ็ด ใส่ ลงกระทะผัดเผ็ดใบกะเพรา ผัดงูเห่าผัดศักดางูเห่าแก้มเหล้าโลง ประชาชนคนเมืองกาญจะสั่งสอน นักการเมืองสัญจรเป็นงูเห่า ลงกระทะผัดเผ็ดใส่ใบกะเพรา ผัดศักดางูเห่า แก้มเหล้าโลง 19 ตุลาคมนี้ เลือกพรรคเพื่อไทยครับพลเอกดรชินวัตรแม้นเดชเบอร์ 2ครับ ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้า พร้อมกันกับนำงูเห่า ลงกระทะผัดเผ็ดใบกะเพรา <laughs> กราบขอบพระคุณคนเมืองกาญครับ